หลวงพ่อทิมวัดช่างให้นะเฮ้ย
เจาะโชว์หน่อยดิ
เออ
โชว์เลยดีกว่าโชว์เลยดีกว่าโชว์เลยดีกว่า
โชว์ FC หน่อยดิ ก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนปี 09 หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะฮะติดรางวัลที่1งานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะแล้วก็จะมีเตารีดพิมพ์กลางปั๊มซ้ำนะฮะติดรางวัลที่1ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะปกติเขาจะหล่อออกมาก่อนใช่ไหมแต่อันนี้เม็ดตาจะติดทั้ง2เม็ดเลยตอนหล่อ ส่งประกวดไปทั้งหมดนะฮะเพื่อนๆส่งไปทั้งหมด
3 องค์
42 องค์นะ
อ๋อ 42
ติดรางวัลที่1เนี่ย36 องค์09จริงๆใจพี่อยากไปเก็บไปขายตามรอบมาเพราะว่ารุ่นนี้ตอนช่วงแรงๆ 2-3 แสน เฮ้ยโอ้ยเฮียเฮ้ยมึงตายเลยเหรอเฮีย สวัสดีครับมาพบกับผมเฉินรังเทพครับ
โอ้โหน้ำลายเต็ม
และท่าน
สวัสดีครับ
รัฐมนตรีกระทรวงแทนพลรังเทพแล้วก็เดอะจอขอเดอะร็อกสักที นี่ แล้วก็วันนี้แขกรับเชิญของเรานะฮะวันนี้มีคุณเจรังเทพด้วยมานั่งเป็นเพื่อนนะฮะแล้วก็คุณไบรท์พระพันเทพนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก็ก่อนที่จะเข้าถึงคุณไบรท์เราก็อยากจะมาแนะนำหน่อยก็คือเมื่อวานก็เป็นวันท้ายวันเกิดของพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้ที่พวกเราศรัทธาใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เราก็เลยมีของขวัญให้กับเดอะจอนะฮะเป็น
พิเศษ
อ้าวทำอะไรกันเนี่ย
อ้าวมาแล้วอาโองเป็นไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โองคุณนี่คุณโอ่งสุไหงโกลกครับ
ชื่อชายครับ
นี่พี่มาทำอะไรเนี่ยวันนี้
อ๋อพระออกบัตร
ไหนพระอะไรเก๊อยู่แล้ว
พระเก้นะ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย เอ้ยอะไรอะพระอะไรวะ
ย
บัตรจริงปะเนี่ย
เฮ้ย
บัตรปลอมเอา
พระอะไรครับพระอะไร
โอ้ไม่ธรรมดานะครับดูชื่อ
พระอะไรครับอ่านชื่อดิพระอะไรพระอะไร
พระอะไรวะ
คุณโอ่งสุไหงโกลกครับนี่
โอ้โหนี่ซื้อมา 100 องค์คุณยังขายองค์เดียว
ไหนพระอยู่ไหนพระอยู่ไหน
โอ้โห
พระลูกมังคุดเนี่ย
โคตรใหญ่เลยที่ห้อยเหรอ
สเปาวราพร
เดี๋ยวพระนี่แพงไหมเนี่ย
แพงไหม
เขาเช่าไปสายใต้2,000
เดี๋ยวเนื้อเดียวซุ้มกอไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ซุ้มกอเท่าไหร่
ซุ้มกอ2 ล้าน
30 ล้าน
2 ล้านกว่าเพิ่งขายไปอาทิตย์ที่แล้ว
โอ้
ทำไมวันนี้ทำไมคุณมาม่านิ่งๆเนี่ยคุณโอ่ง
ย
อ๋อออกบัตรเสร็จก็ได้พระมาในคอ
อ๋อในคอไหนคุณในคอคุณมีอะไรเนี่ยขอโชว์หน่อยดิ
ในร้านคุณมีอะไรที่สุดในร้านคุณอ่ะ
โอ้โห
มีเยอะเลย
อันนี้น่าจะสูสีนะไม่ใช่
เฮ้ย
แน่
เอ้ย
เฮ้ย
น่าจะใกล้เคียงกันเลย
เอ้ยอย่าเวอร์จริงอะเต็มที่ก็ไม่เกินหลักหมื่นหรอกของโอ่ง
แต่เช้าแต่ดูได้นี่อะไร
อย่าตีนะเว้ย อย่าตีกัน
อันไหนโชว์หน่อยดิโชว์ FC หน่อยดิใส่อะไรมา
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอะ
ปู่สุขโพไซทอง
เฮ้ย
เล่า
มาเล่านี่นะครับคุณโอ่งสุไหงโกลก
ไหน
นี่
ไหนกล้องซูมมาดิ
คุณห้อยเหรียญเบญจภาคีเลยนะฮะ
เป็นจากภาคีพระเกจิ
โอ้โห นี่คุณนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยคุณโอ่งสุไหงโกลก
แรกซุ้มกอไปอาทิตย์ที่แล้วครับ
นี
จริงอ่ะโอ้
ครับ
่
เฮ้ยแต่ผมว่าพระคุณยังสู้น้องชายผมไม่ได้คุณจอไม่ได้
โห นี่เพิ่งมอบวัตถุมงคลของพระอาจารย์ทิมวัดช่างให้นะหลักล้านนะ
ดีดีดี
หลักล้านนะ
หลักล้านนะครับ
ดีดี
แลกไหมอ่ะแลกไหมอ่ะ
จะแลกไหมจะชนไหมต้องแลกเดี๋ยวแลกหรือเปล่า
แลกเปล่า
ขอแตะดูหน่อยว่าเราสมควรแล้ว
นี่หลวงพ่อทิมนะหลวงพ่อทิมว่าช่างให้นะเฮ้ย
เจาะโชว์หน่อยดิ
โชว์เลยดีกว่าโชว์เลยดีกว่าโชว์เลยดีกว่า
โชว์ FC หน่อยดิ
นี่พระหรือตีจั่วเอี้ยเนี่ย
ไอ้ยา
จอนะผมเป็นพระจีนแล้วเหรอเนี่ย
นี่ครับเพื่อน
พยันพยันพยัน
พระยันเหรอพยันครับ
ๆนี่นะครับหาไม่ง่ายนะเพื่อนๆนี่คือผ้ายันของพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะฮะ
หาไม่ง่ายนะครับที่คนบ้าจะห้อย
นี่
เฮ้ยวันนี้เดินข้างๆเลยนะเดินชนข้างๆเลยนะ
นี่นะฮะ เขียนไว้ว่ามีไว้ติดตัวป้องกันอุบัติภัยอันตรายและสัพพภัยนะฮะ
มอไซค์ล้มไม่มีทางเป็นอะไรแน่
ใช่แล้ว
มอไซค์ไม่เป็นไรแต่คนแย่
เนี่ยเจริญด้วยสุขและปราศจากโรคาพยาธิเขียนว่าเกิดลาภยศเมตตาสรรเสริญป้องกันผีโจรผู้ร้ายศัตรูทั้งปวงนะฮะ
นี่มอบให้จอเลยนะฮะ
ไหนเดินไหนดิ
แต่ไม่ปกป้องคนบ้า
เดินช่วยดิ
ยอมครับยอมครับ
วันนี้คุณโอ่งคุณก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย
นี่ แลกไหมเฮ้ยแลกไหม
แลกเปล่า
เดี๋ยวนะคุณ
เออให้ดีให้ดี
ใส่สวยๆนะครับ
ไม่ทีแรกเขาหาว่าผมบ้าครับ
นี่
หายากนะ
แรก
อ่ะ
นี่เดี๋ยวไว้เก็บตังค์ครบจะไปทำดาบเพชรแล้วเนี่ย
แล้วผมต้องเพิ่มให้คุณหรือคุณต้องเพิ่มให้ผม
พี่ต้องเพิ่มให้เขา
เฮ้ยบอก
ผมต้องเพิ่มให้คุณด้วยเหรอ
เพิ่มเลยของพี่องค์เล็กกว่า
ปู่สุขปู่ทวด
เออ
ปู่ทั้งคู่
เอา
จอนั่งก่อนนั่งก่อน มาก็เป็นไง
มาเข้าเรื่องนาที
มาเข้าเรื่อง
ไร้สาระไปกี่ทีวะเนี่ย
นี่ครึ่งชั่วโมงก็คลิปเนี้ย
ก็โอเคก็ในวันนี้นะครับน้องชายผมนะครับ
ครับ
คุณไบรท์พระพันเทพแห่งค่ายเต็มข้อนะฮะก็มีวันนี้ก็จะมาดูพระสององค์นะฮะนี่ ก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนปี 09 หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะฮะติดรางวัลที่1งานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะแล้วก็จะมีเตารีดพิมพ์กลางปั๊มซ้ำนะฮะติดรางวัลที่1ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะทั้งคู่เลยนะฮะ
เอาไม่ออก เอาไม่ออก
นี่
จอคอหัก
เอาไม่ออก
แป๊บนึงเนี่ยคุณจอ
เอาไม่ออก
อุ้ยโทษ
เอาไม่ออก
อ๋อจะแลกจะลงโทษตกลงแรก
ตกลงจะแลกกันแล้วจะแลกกัน
จะแลกกันจะ
ตกลงแรก
แล้วจะแลก
แลกกัน
ตกลงแรกตกลงแรก
กันแล้ว
เอา
จะแลกกันแล้ว
ถ้าจะแลกไม่ได้อะหยิบเอาไม่ออก
เอาพี่เอาที่คอพี่ออกมาสิ
เอาที่คอไว้เนี่ยเออ เอา
แกะยากเลยอย่าเพิ่งเดี๋ยวเขาหาว่าบ้า พอแล้วจอ
จอนั่งก่อนจอนั่งก่อน
เฮ้ยสองคนนี้พอแล้ว
ก็คือ
พอแล้ว
พี่ถามหน่อยไปสององค์เนี้ยก็คือเหรียญผู้ซ้อน09
อืม ครับ อืม
กับเตารีดกลางปั๊มซ้ำ
ครับ
ปกติน้องไปพระพันเทพเขาก็จะเป็นคนที่ว่าเป็นสายตรงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะ
ใช่ครับ
แต่อยากรู้ว่าทำไมเกิดคึกอะไรขึ้นมาถึงอยู่ๆอยากมาได้หลวงพ่อทวดวัดช้างให้
จริงๆแล้วมันไม่ได้ใช้คำว่าคึกนะแต่คือ
อ่า
ใช้คำว่าห้าว
หลวงพ่อทวดเนี่ย คนวงการพระเนี่ยเขา
อืม
มุมมองของหลวงพ่อทวดนะเป็นพระมหาชน
อ่า ใช่ใช่
คุณจะถามภาคอีสานเหนือใต้ออกตกไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อทวด
ใช่
ถูกไหมครับ
ก็ถือว่าถ้าอย่างที่เขาเคยทำโพลออกมาอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่คนที่เล่นพระมากที่สุดก็คือหลวงพ่อทวดวัดช้างให้
อืม ใช่ใช่
เป็นพระมหาชน
อยู่แล้ว
ใช่
ใช่
เข้าไปอยู่ในตลาดหุ้น
เฮ้ย
ใช่ป่ะพระมหาชนก็ต้องอยู่ในตลาดหุ้น
อ๋อ
คลิปนี้คลิปมีสาระไหมว่าคลิปเนี้ย
ตั้งแต่
เออพอแล้วไปเถอะ
ผมเล่นพระหลักล้านนะผม เล่น
คอนเทนต์นี้แม่งหาสาระไม่ได้เลย
วันนี้กูไม่ได้ซื้อสักที
เออ ก็คือคิดยังไงที่ว่าอยู่ๆแล้วอยู่ๆจะมาสอยพี่เนี่ยสององค์แล้วติดรางวัลที่หนึ่งทั้งคู่เลยเนี่ยเพราะอะไร
คืออย่างช่วงนี้นะ
อ่ะ
ผมเห็นการเคลื่อนไหวในสายหลวงพ่อทวด
อืมอืมอืม
ในการซื้อขายของสายตรงเนี่ย
อ่า
มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
อ่าอ่า
แล้วผมสังเกตเห็นพี่เนี่ย มาทุกทีทุกทีเนี่ยเออใช่มาทุกที่อ่ะเช่าตรงหลวงพ่อทวด
พี่เหรอ แต่ช่วง
1-2 เดือนเนี่ย2-3
สาม
เดือนเนี่ย
สองช่วงประมาณ3 เดือนนี้เพื่อนๆผมเช่าหลวงปู่ทวดไปหลายล้านมากนะ
อืม
ก็มันจะมีอันที่ว่ามีทั้งออกคอนเทนต์แล้วก็ไม่ได้ออกคอนเทนต์เนี่ยผมเช่าหลวงพ่อทวดเยอะเพราะว่าราคาหลวงพ่อทวดเนี่ยน่าเก็บและรอบเขาในความรู้สึกของคนเนี่ยคนก็พูดกันบ่อยว่าใกล้แล้วใกล้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใกล้มาหลายปีแล้ว
อืม ผมว่า
เออ
น่าจะใกล้จริงๆนะ
เออ
ไอ้นี่มาแต่ละอย่าง
ก็เลยสนใจอ่ะเพราะปกติไปเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ว่าจะเน้นหลวงปู่โต๊ะเป็นหลัก
ใช่ ไม่แต่การห้อยหลวงพ่อทวดเนี่ยในการเดินทางอ่ะคือเรามั่นใจอยู่แล้วว่าการเดินทางอ่ะต้องห้อยหลวงพ่อทวด
แต่อย่างไปนี่ก็เคยได้เม็ดแตงพี่ไปนะใส่มาป่ะไม่รู้
นี่ใส่
โชว์ให้กล้องดูหน่อยโชว์ให้กล้องดูหน่อยอันนี้ก็เช่าผมไปนะฮะ
ที่คอ
หน้าผาก6 เส้น
หน้าผากอกเส้นนี่พิมพ์อะไรวะ
นะฮะ
เยี่ยสิ
ก็สององค์นี้ก็ไปก็มีการได้ดูสอบ
อืม
ดูไป
คือผมดูเรียบร้อยแล้วแหละ
ดูเรียบร้อยแล้ว
มัน
จะตรวจสอบอีกทีนึงไหมถึงความสวยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเอาราคาเลยดีกว่า
นี่โห
นี่ก็คือเตารีดกลางความสามองค์เนี้ยก็คือว่า เราดูสวยดูยังไงเดี๋ยวเราจะลงขึ้นรูปให้เพื่อนๆดูคือรุ่นนี้พระหล่อออกมา ปกติเขาจะหล่อออกมาก่อนใช่ไหมแต่อันเนี้ยเม็ดตาจะติดทั้ง2เม็ดเลยตอนหล่อแล้วก็ปั๊มลงไปเนี่ยไม่ขยื่นเลยแล้วก็พระองค์เนี้ยก็คือเส้นหน้าผากคมชัดลึกจมูกร้อยแล้วก็เม็ดตาติด2เม็ดเลยแล้วพระเนี่ยยาดำจะเป็นเดิมๆอันนี้คือ
ปกติพิมพ์นี้น่าจะเป็นเหมือนปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนแต่นี่เหมือนปั๊มตุ้งเดียวสวยเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แล้วก็
แทบจะไม่ปั๊มใช่ไหมครับ
ใช่
ปั๊มน้อยมันมีพิมพ์กลางไม่ปั๊มก็มี
จะไม่ปั๊มหลักล้าน
เออไม่ปั๊มไม่ปั๊มมีไม่ปั๊มมีครับ
เอาไอ้จอไปเก็บเลยดิ
จอจากการนี้
เออ
ลากเข้าห้องทีนี้
เออจอลากห้องเออโอ้โหวันนี้คอนเทนต์กูไม่เสร็จแน่เลยเออไปไปเออ
วันนี้ปวดเนี่ย
วันนี้ผมดึกดูไปเยอะแล้ว
ก็คือหลักการที่ดูเตารีดกลางปั๊มซ้ำแต่ก็สวยไม่สวยเนี่ยก็การันตีที่ว่าได้รางวัลที่1จากงานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
แต่องค์นี้อย่างคือผิวแห้งแก๊กเลย
ใช่ก็เนี่ยเดี๋ยวก็ล่าสุดนี่เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนงานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะที่ผ่านมานะฮะทางร้านรังเทพของเราก็ได้มีการส่งพระเครื่องไปประกวดด้วยนะฮะนี่
กว่าจะกลับนี่คนอื่นเขากลับหมดแล้ววะ
ใช่เพราะว่าเราต้องรอหลายสายไงนี่นะเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ให้น้องไบรท์พิจารณาพระไปก่อนนะฮะ
หานี่อะไรใจใจอ่ะ
หารูปเพราะว่าอันนี้เราลงเฟซเยอะวันวันหนึ่งลงเป็น 10 อันอ่ะ
นี่ไง อ่า
นี่นะเพื่อนๆก็เอาโอ้โหเริ่มใหม่มานี่นะครับเพื่อนๆร้านอันนี้คือพระเครื่องที่ติดรางวัลที่1ของทางร้านรังเทพนะฮะนี่
เอา เอาเอา เอา เอาไปก่อน
ก็ส่งประกวดไปทั้งหมดนะฮะเพื่อนๆส่งไปทั้งหมด
3 องค์
42 องค์นะ
อ๋อ 42
ติดรางวัลที่1เนี่ย36 องค์รางวัลที่2 4 องค์ติดรางวัลที่3 1 องค์ติดรางวัลที่4 1 องค์นี่ก็คือมาตรฐานของร้านรังเทพนะฮะซึ่งองค์เนี้ยก็ติดรางวัลที่1งานศูนย์ราชการที่ผ่านมาแต่องค์เนี้ยจะติดงานศูนย์ราชการ
ครั้งก่อนนู้น
ครั้งก่อนหน้านั้น
ใช่
ซึ่งตอนแรกอะไปอะ ก็สนใจพี่แล้วแหละ
เริ่มดูไว้เริ่มดูไว้ก่อนใช่
ใช่แต่ว่าตอนหลังเนี่ยคือเหรียญผู้ซ้อน09จริงๆใจพี่อยากไปเก็บไปขายตามรอบมาเพราะว่ารุ่นนี้ตอนช่วงแรงๆ 2-3 แสนนะ
จริงๆ ตรงเนี้ยราคาพูดถึงตอนนี้นะแสนกว่าบาท
น่าซื้อ
ถ้าซื้อหลวงปู่โตได้ไม่กี่รุ่นเองนะ
อ่ะอันนี้ไงถึงบอกไง
ซื้ออะไรนะซื้อได้อะตอนเนี้ยใส่กระบาท
ใช่ก็คือถึงบอกไงอย่างหลวงปู่โต๊ะอย่างเงี้ยเงินล้านหนึ่งตอนเนี้ยซื้อได้แค่นิดเดียวแต่ถ้าหลวงปู่ทวดเนี่ยคุณซื้อพระหลักได้
อืม อืม
คือ ถ้าซื้อหลวงปู่ทวดตอนนี้มันก็เหมือนกับย้อนไปเหมือนเล่นหลวงปู่โต๊ะเมื่อ4ก็อย่างตอนนี้ก็คือราคามันน่าเก็บมันเหมือนย้อนกลับไปตอนช่วงปี61 62 แล้วก็
ใช่
อย่างเกาหลีกลางปั๊มซ้ำเนี่ยตอนยุคสมัยก่อนก็ราคาก็สูงกว่านี้ตอนนี้ก็ราคาอยู่ในเรทประมาณแสนกว่าบาทถึง200,000กว่าแล้วกันตอนนี้ราคาก็ถือว่าน่าเช่าแล้วก็ อย่างรุ่นพุทธซ้อน09เนี่ยทางร้านรังเทพตอนนี้ก็มีอยู่3องค์ซึ่งองค์หนึ่งก็ติดรางวัลที่1งานศูนย์ราชการที่ผ่านมา
อืม
แล้วก็งานหลังจากนั้นก็คือองค์นี้
อืม
แล้วก็ยังมีอีกองค์หนึ่งที่ติดรางวัลที่1มา16องค์
อืม
16 งาน 16องค์โอ้โห
16 งาน พูดผิด ก็เท่ากับว่าพุทธซ้อนของ09ของทางร้านรังเทพเนี่ยรางวัลที่1ทุกองค์
เอาว่ามีแต่แชมป์
มีแต่แชมป์แล้วตอนนั้นน่ะพอดีว่าเรามี2องค์ไอ้องค์16แชมป์อ่ะ
อืม
อันนั้นคือเรากะขายแพงเราไม่อยากแบ่งพวกกันว่างั้นเถอะก็คือเราจะต้องขายแบบองค์นึงแบบ200,000
อืม
กว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่สภาพเดียวกัน ใกล้เคียงกัน
สภาพไม่ได้หนีกันแล้วกันเพราะว่าองค์นี้ก็ได้ที่คือได้ที่หนึ่งทุกองค์แล้วกันจบ
อืมไม่ได้หนีกัน อืมอืม
แต่อันนี้จะขายแพงกว่า
ก็ต้องดูเพราะว่า
เอาดีๆลองนุ่งโถ
ไม่เพราะว่าถ้า 16องค์อะเราเก็บมานานไงเราก็รู้สึกว่า
16 แชมป์
16 แชมป์
16พูดผิดตลอดเลย
มุกอันนี้มุกใช่ไหม
ไม่ได้มุกอันนี้โง่จริงวันนี้แม่ง
เบอร์
นอนน้อยไงรั่วๆก็เลยอันนี้แชมป์เดียวก็เวลาถ้าเราแบ่งเขาอย่างเงี้ยเราก็จะอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นน้องนุ่ง
อืม
แบ่งทางพวกกัน
แบ่งทางพวกกันก็เอางี้กันไป2องค์เนี้ยพี่คิดมาแล้วก็คือจะตีองค์หนึ่ง200,000กับ150,000คู่หนึ่งเนี่ยพี่ขอ350,000แล้วกัน
ห้ามต่อ
3,500เลย ต่อได้ไหม
เฮ้ยอย่าต่อเลยมันแหมพี่จริงๆพี่เนี่ยราคาเนี่ยพี่สามารถไปได้มากกว่านี้ไปอะรู้ดีที่สุดเพราะก็เคยเห็นพี่ขาย
อืม อ่ะขอต่อหน่อยแล้วกัน
ต่อเท่าไหร่
สององค์นะต่อคู่นะ สัก300,000แล้วกันพี่
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเฮียเฮ้ยตายเลยเหรอไอ้เฮีย เฮ้ยไปมันตายเลยต่อแค่นี้ตายเลยตื่นก่อนตื่นก่อนตื่นก่อนเฮ้ยจอนั่งลงกันใจเย็นใจเย็น
ผมช่วงนี้ผมร่างกายไม่ค่อยดีพี่สติสตางค์แบบ
เฮ้ย มันตกใจง่าย
ตกใจง่าย
ตกใจปุ๊บตายเลย
ตายเลยเมื่อกี้มันหมดสติช่วงคู่เลยนะ
หมดสติเลย นี่แค่ช้อนตบโต๊ะนี่
ไอ้เดี๋ยวไอ้นุ่นตายไอ้เนี่ยกระดูกแตกไปแล้ว
อืม
<laughs> ไป300,000น่ะราคามัน ไม่ได้คือถ้าพี่ขายเนี่ยคือเปิดมาให้ไปเนี่ยมันก็เหมือนกับแบ่งทางคือคู่นี้ถ้าพี่ขายอ่ะไม่ใช่ราคานี้หรอกไปรู้ดี
อืม
ขยับหน่อยขยับหน่อย
เอางี้กัน
ให้ไปขยับ
เอาสัก เอางี้กันไป เอาสัก340,000แล้วกันพี่ขอ ลดให้แล้วกันเพราะว่า พี่ไปได้มากกว่านี้ไปรู้นิสัย
ไม่เข้าใจมันพระสวยนะ แต่หลวงพ่อทวดเนี่ยจริงๆแบบผมก็ไม่ได้ค่อย เพิ่งจะมาเริ่มแบบเริ่มซื้อ
มันคิดหนักเก็บดี แม่งคิดหนักแม่งคิดเยอะ
32 แล้วกันพี่
ฮะ
32แล้วกัน
ต่อเยอะแล้วเฮ้ยเอาตายแล้ว ตายแล้ว32ตายแล้วเดี๋ยวฟื้นก่อนฟื้นก่อนฟื้นก่อนใจเย็นใจเย็น
โอ้ผมตกใจ
เฮ้ยจอนนั่งก่อนนั่งก่อนเฮ้ยมันขวัญเสียแล้ว
พี่โยกเอานี่ไปโรงพยาบาลเลย
มือเจ็บทุกวัน
นิ้วแตก กระดูกนิ้วแตกแล้ว
โอ้ไปก็รู้อยู่
ตกใจขวัญอ่อน
เฮ้ยถ้าอีกทีนี่นะโรงพยาบาลมาได้เลยนะ
โอ้ เอางี้พี่
เอางี้
ผมขอคำเดียวคำสุดท้ายเลย
กูว่ามีตบอีกแล้ว
จบไม่จบนะ เอา330,000ผมขอ330,000
เฮ้ยเดี๋ยวยังเขายังไม่ได้ตบเลยฟื้นก่อนไอ้เหี้ย
ยังเหรอ
ตายบ่อยเกินเอานั่งก่อนนั่งก่อน
330,000กันพี่
โอ้
ไอ้ที่ไม่ตบที่ไม่ไหวเลย
มือช้ำเลย
เอาไงดีวะพี่
ตกใจกูตายไว้ก่อน
คือมันอย่างนี้
เดี๋ยวรอตัดต่ออยู่เนี่ย
คือ จริงๆพี่อ่ะพี่รู้ว่าจริงถ้าถามว่า
อ๋อต้องตัดต่อโอ้โห
ไอ้เงิน 10,000
นะ ไอ้น้อง
ไอ้เงิน10,000เนี่ยก็ไม่อยากดึงถามว่าถ้าเราแข็งแล้วบอกมันว่า340,000มันก็ซื้อแหละแต่ว่าน้องอ่ะปกติมันก็แบ่งหลวงปู่โต๊ะแบ่งทางให้เราอ่ะอยู่เรื่อยๆคืออย่างไอ้ไปอ่ะสมมติว่าเวลามันจะไปขายลูกค้าสมมติว่ามันขายลูกค้าได้500,000บางทีมันก็แบ่งเรา450,000 คือมันก็เป็น
ใช่ ใช่เหรอ
แล้ว
มาข้าม
นะ
พี่ก็ไปขายลูกค้า700,000เงี้ย
ตลอดเลยนะ
เฮ้ยเงียบก่อน
โอ้ แล้วบอกลูกค้าบวก10,000 เดียว10,000 เดียว
เฮ้ยไอ้ที่ขายแพงเพราะอะไรดูค่าตัวเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่
800,000 นะ
อ๋อ
800,000 แล้วตอนนี้ตอนไหน
เอาค่าโรงพยาบาลนิ้วหักนี่ก็7-8 หมื่นแล้วเนี่ย
นั่นอ่ะเอางี้แล้วกันอันนี้ถือว่าพิเศษให้ไปรู้ไหมว่าคู่นี้ถ้าพี่ขายเองอ่ะคู่นี้ต้องมี380,000ต้องมีถ้าลังเทพขายแต่มันก็อย่างว่าคนละมือกันให้น้องมันเช่าไปแล้วรู้จักว่า
ผมชอบไปเก็บก่อน
หาทางเอง
เก็บให้ลูก
สรุปไม่ตายแล้วใช่ไหม
ไม่ตายแล้วไม่ตาย
ตายบ่อยมากเลยนะ
ให้เปล่าให้ป่ะ
ฮะโอเค
ให้ไหม อ่ะ
ก็คู่นี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆที่ราคา
เดี๋ยวทำไมลิ้น
คู่ละ วันนี้แม่งนอนน้อยไง
เอาไว้ชัดๆชัดๆชัด
คู่นี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆที่ราคา330,000 บาทครับผมนะก็เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีพี่
ได้
มีเมมไว้ป่ะ
บอกเลขมาเลยดีกว่าพี่
โอเค
อะไรวะเวลาออกนี่
คือพระเนี่ยพอ
แต่เวลาเข้านู่น
เข้าโน่น
พระเนี่ยเพื่อนๆพอรางวัลที่หนึ่งราคากลางมันก็ไม่มีแล้วก็ อย่างองค์เนี้ย คู่เนี้ย งานประกวดศูนย์ราชการเนี่ยไม่ได้จัดบ่อยฉะนั้นเนี่ยได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยถือว่ายากมาก
เลขอะไร
โอเคเดี๋ยวกดเลย
เพราะคนไม่ค่อยได้มาอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้แดกเขาพี่เขาแดกอะไรมาครับ
ไม่ก็อยาก คอนเทนต์เนี่ยแม่ง
303,000
3
330,000เอ้ยดูก่อนเจาะขอเดินล็อก
คอนเทนต์เนี่ย
อย่านะ
สักที นี่ดู เฮ้ยระวังใจเย็นเดี๋ยวมันตาย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันตาย
ช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยดี
เห็นบอกอะไรต้องไปตรวจหัวใจอะไรบอกหัวใจเต้นสแกนหน้าด้วย
สแกนหน้า
สแกนหน้าได้จอตกโต๊ะตายสแกนไม่ได้
ไม่ได้
เอามา
เฮ้ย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 
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นแล้วเดี๋ยวตายอีก
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวก็ไปอีกรอบเลย ผมตายแล้วพี่ทำอะไรผมได้ผมตายอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้ตังค์เจาะ
เออ
เดี๋ยวได้ตังค์แล้วค่อยตบ
เรียบร้อยพี่
โอเคเดี๋ยวโชว์ให้ FC ดูหน่อยว่าซื้อจริงนะ
วันนะนาสวย
เอา
นี่นะฮะจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่ราคา
นี่ครับ 330,000
330,000 บาทครับผมนะฮะ ก็คืออย่างน้องไปพระพันเทพเนี่ยก็คบหากับผมมาก็ประมาณ3 ปีกว่าๆแล้ว
3 ปีกว่าแล้ว
ก็ถือว่า ก็เป็นนักเล่นน้ำดีคนหนึ่งนะมือต้นๆในสายภูโต๊ะที่ว่าจะคัดพระสวยแต่ว่าไปเนี่ยก็มันเป็นยังไงไปคือทำไมไป เห็นพี่อย่างอย่างนี้
อืม
อย่างยกตัวอย่างเลยตอนที่พี่มาเก็บหลวงพ่อคงเนี่ยตอนแรกไปก็หัวเราะพี่
บอกเฮ้ยพี่
จำได้ปะ พี่เล่นอะไรของพี่อะไรนะแต่ก่อน
พระมัน พระในห้างไม่มีใครซื้อนะมีแค่มีร้านอยู่ร้านเดียวมั้งร้านสองร้านที่แบบมีขาย
ใช่ใช่ ใช่มีแค่เฮียร้อนนะมีดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตั้งแต่พี่เข้ามาเล่นเนี่ยปุ๊บโอ้โหคนแม่งเข้ามาหาว่าคงเต็มห้างหมดเลย
ใช่ใช่
บอกพี่เนี่ยแบบเออพี่มันตัวจริงว่ะ
แล้วพี่เล่นคือแต่ก่อนอะไปรู้ไหมตอนที่พี่เล่นหลวงปู่โต๊ะใหม่ๆก็เหมือนหลวงพ่อคงอย่างเงี้ยถามว่าชั่วโมงนั้นที่พี่เล่น10 กว่าปีที่แล้วอะ ถ้าจะเข้ามาหาหลวงปู่โต๊ะมันก็มีแค่พี่แหลมนะ
ไม่คือแบบของพี่เฉินสไตล์พี่เฉินนะผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าพี่อะ เป็นตัวนำกระแส
ใช่แต่สิ่งที่มันมั่นคงของพี่คืออะไรพี่เล่นสายไหนแล้วพี่ไม่ทิ้งมาจากศรัทธาก่อน
ความศรัทธา อ่าใช่ พี่ศรัทธาก่อนพี่ถึงเข้ามาเล่น
ใช่แต่อย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยคือพระเขามั่นคงอยู่แล้วไงกระแสก็มั่นคงอย่างไอเดย์อย่างเงี้ยตอนแรกเข้ามาเล่นพ่อคงก่อนใช่ไหมตอนหลังมันไปปู่ทวดอย่างเดียวเลย
อืม
เก๊แท้แม่งเล่นมั่วหมด
พี่เหมือนตัวเปิดอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เปิดก่อน
อย่างพ่อคงตอนแรกซื้อเนี่ยพระบางทีคนไม่เล่นกันเลยอ่ะพระเล่นกันแสนหนึ่งพี่ซื้อแสนกว่า200,000
อืม อืม
แล้วสุดท้ายตอนนี้มัน 3-4 แสน 4-5 แสนคือมีหลายรุ่นที่เรารู้สึกว่า
อืม
ราคาก็ขึ้นสูงมากแล้วก็แต่อย่างหลวงพ่อทวดเนี่ย
อืม
เอาจริงๆพี่มองว่าสำหรับความคิดพี่นะ
อืม
เซียนเบอร์ใหญ่ๆหลายๆคนนะน่าจะมีหลวงพ่อทวดเยอะ
คำว่าเซียนพระอะพี่ผมเชื่อนะเซียนพระสัก80 70 70% กันต้องมีพ่อทวด
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหลวงพ่อทวดไม่ใช่พระกระแสนี่พี่วันนี้พี่เงียบมาก
อืม
ไม่ใช่เขาจะเอาออกมาหรือเอาไม่ออกมาอีกเรื่องหนึ่งจริงๆอาจจะเก็บไว้ก็ได้
เลยนะ ใช่ใช่ใช่
ถ้าถึงรอบเมื่อไหร่อะพวกงัดออกมาเต็มเลย
แต่วันนี้พี่รู้สึกผมไม่ได้ยินเสียงพี่เลยอ่ะ
อ๋อกำลังตื่นเต้นครับนายกทักษิณกลับไทย
สักเพลงหน่อยนะ
เอาพักเพลงเหรอเพลงอะไรครับผม
Stronger Rider เป็นไง
เฮ้ยผมไม่ดีหน้ากากเสือไหมครับ
ร้องได้เหรอ
ผมตามคุณแล้วกันนะ
เอ้ยจะโดนบล็อกไหมนะ
เอาท่อนไหน
หน้ากากเสือแล้วไง
ชิโดริ ไมโซโร
เจ็ดคำเจ็ดคำพอ
ยาซึ
พอแล้ว
ริ
เจ็ดคำพอ
อากินา
บล็อกให้หยุดที
อุจิงาเร
เออ
เดี๋ยวตายอีกรอบเลย ก็โอเค
เออจะได้หยุด
ย้อนนั่งก่อน
จะได้หยุด
ยังไงนะครับเพื่อนๆถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เรากลุ่มรังเทพด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ตัวผมเฉินรังเทพ
ครับสวัสดีครับ
ท่านรัฐมนตรีกระทรวงการพลรังเทพ แล้วก็พี่เจรังเทพแล้วก็น้องไบรท์พระบันเทพแล้วก็เดอะจอ
เจลังเทพ
เดี๋ยวจอ
ขอเดอะด็อกสักที นี่จอจากการโอ่งไง
ลองโอ่งหายไหนเนี่ยโอ่ง
การโอ่งไงเนี่ยอยู่นั่นน่ะนั่งอยู่นั่นน่ะจอจากการเนี่ย
นั่นสัตว์
ไปจับล็อกคอทีนี่
มาแล้ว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 
จับล็อกคอทีนี่
มาแล้ว
ทีนี้
จับสักทีนี่วันนี้กวนทั้งวันเลย จับหักหลังสักทีนี่
เฮ้ยเอาตัวหนึ่งเลยเฮ้ยตัวหนึ่งเลยเฮ้ย
โอเค
เฮ้ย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 โอ้ย
เฮ้ยเล่นแล้วครับ โอเคขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ เย้